ไอ้สี่ ไอ้สี่ มันไม่จึ้งอ่ะชื่อของข้ามันไม่จึ้ง
มันไม่จึ้ง
ข้าคิดชื่อไม่ออกอ่ะ แล้ว ทำไมป่าแห่งนี้มันเงียบเหงาจังเลยอ่ะ ฮะ ป่าแห่งนี้มีคน
ใช่
ถ้ามีขอเสียงกรี๊ดอีกที เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใครกรี๊ดอ่ะ
แต่เขาไม่มา
ช่วยข้าด้วย เอ้ยโจรป่าโจรป่ามันมาขอถ่ายรูปข้าคือข้า ไม่ชอบถ่ายรูป
ไหนไหนโจรป่า
นั่นไง
ไหน เฮ้ย อย่าเข้ามาด้วยไม่งั้นข้าแทงให้เละเลย
เออเละแน่ เละแน่ เอ้ยกล้วยเจ้าสิเละแน่เจ้าไม่มีดาบหรืออะไรเลยเหรอ
ถ้าไม่มีอ่ะ
ไอ้เออ
เอากล้วยมาทำไม
คุยอะไรเยอะแยะ
เดี๋ยวมึงเละทำไงดีอ่ะ
แน่ เอ้ย
ไป
เอ้ย
อย่าเข้ามานะ
เอ้ย
ใครวะเนี่ย เจ้าเป็นใคร ข้าคือผู้ชายจากอโยธยามหานคร มีนามว่า มาจัดการโจรกระจอกอย่างพวกเจ้า
เดี๋ยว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  คิดว่ามีกีตาร์แล้วจะมาซ่าขวานข้าอย่างนั้นเหรอ
พูดแล้วอาจจะไม่เชื่อ นี่ไม่ใช่กีตาร์ธรรมดา นี่คือกีตาร์ที่ยิงปืนได้
ฮะ
ฮะ
กีตาร์ที่ยิงปืนได้ โอ้สัตว์ไม่มีใครเชื่อ
ถูกจริง
แม่เชื่อ เอ้าให้มันเชื่อได้ยังไงอะ
แสงมันได้กลิ่นมั้งครับว่า
พวกเจ้านี่โง่เขลายิ่งนัก หลอกง่ายกว่าที่ข้าคิด แล้วเจ้าชุดน้ำเงิน แล้วก็ อ่า มึงใครวะ เจ้ามีนามว่าอะไร
ข้าเป็นเจ้าชาย
อู้สภาพไม่ให้เลย
สองดอกนะเมื่อวานบอกแล้ว ข้าคือเจ้าชายมาร์ค แห่งเมืองปราก
เฮ้ยข้ามมาจากยุโรปเลยเหรอ
เฮ้ยถูกเจ้ารู้นี่
เอ้า มันไม่ใช่อย่างนี้ดิพี่ มาร์คไม่ได้ซ้ำตัวบอกผมมาเล่นบ่
ไม่มี ไม่เอา
เออ
มาจากยุโรปเหรอ
บอกคนละ ใช่
อุ้ยหน้าไม่ให้เลย เอาไปสามดอก
เฮ้ยเจ้าเป็นเจ้าชายเหมือนกันหรือเปล่าหรือหรือเจ้าหญิงทำไมเจ้าหน้าหวานจัง
เออต่อไม่เป็นเลยดูดิ ข้า ชื่อไอ้สี่เอง
ชื่อเฉยเฉยชื่อสี่
จริงบ้านนอกมาก
เฮ้ย
บ้านไม่น่ามีลิเกให้ดู
เอ่อ ไอสี่ไอสี่ชื่ออะไรดี อ๋อ ข้าคิดออกแล้ว ข้ามาจากอโศกบุรีสี จี เอ็ม ที วี ข้ามีนามว่าเจ้าชาย โคตรโป
พอเลย มานี่สิ นี่แค่เจ้าเบิ้ลชื่อก็เรียกเสียงกรี๊ดได้ขนาดนี้ชื่อ ขอตาของข้าบ้างแล้วกันนะ ข้ามีนามว่าเจ้าชาย
มามาครับ เดี๋ยวบอกจะไม่เล่นเหมือนเดิม เฮ้ย ไร้สาระ เจ้าชื่ออะไร ไปตำรวจ สวัสดีครับเจ้าชายตังตังครับ
เฮ้ย พวกเรานี่มันของแท้แท้วะ นี่ขนาดเบิ้ลชื่อ เสียงกรี๊ดฮอแทบแตก
เออ
เอาอย่างนี้ เรามาตั้งชื่อแก๊งกันเลยดีกว่า เจ้าว่าหน้าตาหล่อๆอย่างพวกเราสามคนเนี่ย ชื่อแก๊งอะไรดีนะ
เออ ชื่อแก๊งอะไรดีฮะ ฮะ
ฮะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล นี่ตัวเอง เฮ้ย พวกเราซิงกันเหมือนไม่ได้ซ้อมกันมาเลยอะ
อ่ะอันนี้คืออะไรพี่
อย่าไปทักอย่าไปทักเราเดี๋ยวเราคุยกันสองคน
โอเคโอเค
นี่ เจ้า
เจ้า
เจ้าว่า มันจะอดทนอีกนานไหม พอแล้วเจ้า
โอ้ยน้ำตาไหลแล้ว
อ้าวเข้าเรื่องต่อ
เอา เอางี้ เจ้าเป็นเจ้าชาย เจ้าก็เป็นเจ้าชาย เอา
เจ้า
ฮะเจ้าชายไง
ไม่ให้ว่ะ
เรากำลังจะไปเลือกเจ้าหญิงกันใช่ไหม
อ่ะ
เรามาสัญญากันได้ไหม ว่าต่อให้เจ้าหญิงจะเลือกใครอ่ะพวกเราจะไม่โกรธกันโอเคไหม
เอาอีกแล้วอ่ะเรื่องคุ้นอีกแล้วอ่ะเหมือนร้านอาหารข้างตึกเลยอ่ะ
มา
แล้วผมนั่งต้องเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยคนหนึงก็ซึมคนหนึงก็เศร้าเหลือเกิน
เอ้ย ไม่มี
เจ้าอย่ามาเล่นไปตามบทนะ
ไอ้ ไอ้นี่ออกแนวไม่น่ารัก
ไม่ชอบนะ
ไม่ตามบทตามระเบียบ
เอาครับพูดก็ได้เอา
ไอ้ เอาไม่ช่วยห้ามเลย
เอาจริงนะมันดูเป็นเรื่องจริงมากเลยพอมึงไม่ขัดเลยตอนนั้น
ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงข้าไม่ยอม
เอาเอา
เอางี้มาสัญญากัน ฮะ
ฮะ
นี่ฮะ
ฮัลโหลโบนี่โกเอ